มาตกใจเบิดกับบ่ตาเพิ่นเช็ดสาวเพลงอ่าบ่าวไทยมามั่งเอาเฮือนเราบ่บัดนี้วะ <laughs> โอ้ยเนาะโยเนาะมาแต่เก่าไปเห็นตั้งเทออยู่มาบัดนี้ไม้กองสะกองทรายอยู่ เป็นแนวใดวะผู้บ่าวไทยเรามาเอาดีโลไปชักบัดนี้เนาะวะ
แล้วมันเป็นมากขนาดก็ดกอะไรเนาะปิดเป็น้หาบพุ่นแหละ
เอออันนี้ โอ
แล้วน่ะชวนเก่าโดยแม่
เอ่อส่วนหนึ่งอันใด
ขนาดชวนโตกะ
อ๋อ
หากะมืดบงบงใดนี่แหละก็ชวนที่ว่าเฮ็ดปีกายเนี่ยหากะมืดบงเดือนสิบสองนั่นแหละก่อนห่างค่ะ
อืม
อ่าปิดเทืออาทิตย์หนึ่งปิดเทือละหาไปขายทงสิบพันทงเช้าพันไปขาย
อืม กราบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยบ่ว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งพังลาวพังไทย ทางต่างประเทศนำเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวเหวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มาพบมาพ้อเนาะกับบ่าวเหวียดในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยก็อยู่ที่บ้านโนนนาดีเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็มาหาทางสาวแพงเพิ่น อีกเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ป๊าดโตบ่ได้มา แต่ดุนๆพอพี่น้องเอ๋ยมาบัดนี้โอ้ยเนาะ ถือว่ามีหลายสิ่งหลายอย่าง แปลกหรือว่าเปลี่ยนไปหลายเนาะพ่อพี่น้องเอ๋ย ป๊าดโตเรือนชานลานเป็นเป็นยังไงสิอพยพไปทางใดเด้นี่เนาะ มั่งเพจนเบิดพ่อพี่น้องเอ๋ยเอ้าเดี๋ยวบ่าวเหวียดสิเปลี่ยนเนาะมุมกล้องให้พ่อพี่น้องเบิ่งชมน้ำกันบัดนี้อ่านี่เด้อ่าน้ำนี่ตะกี้นี่เป็นอ่าเฮือนคือกัน มั่งบัดนี้มั่งลงเบิด โอ้ย นี่พ่อพี่น้องเอ้ย บัดมาทางนี้กับมุนปุ้ยคือกัน จักเพิ่นสิฮบพยพไปทางใดพู ไม่ อ่ายายสะยายซ้ายอยู่โพด เดี๋ยวสิถามเบิ่งทางสาวเพลงเพิ่นบัดนี้เนาะ อ่าโตผู้นั่งของมอกอยู่อ้าวสบายดี
สวัสดี
โดยจังไดเฮือนชานลานเป็นสิมั่งอุปยพไปทางใดนี่
แต่เขา เขาบอกไอ้แม่ว่าจะออกไปหน้าไปแหละว่าจะบอก
เอ อ
แต่ก็ออกอีกหอหนึ่งแล้วเด้
สิสิเกาะตัวนี้ออกไป
เออ
โอ้โหโดยก็เดี๋ยวว่าสิมั่ง
ก็ใส่เตาก็จะมีห้องหนึ่งแล้วก็ได้หันออกไปหน้า
อืม ที่เรือฮุบไปนะ
โดยแม่
อืมก็เดี๋ยวว่าสิอพยพไปทางอื่นทางไกลนะเนาะ มาตกใจเบิดกับบ่ตาเพิ่นเช็ดสาวเพลงอ่าบ่าวไทยมามั่งเอาเฮือนเราบ่บัดนี้วะ
อยากออกไปนะ
<laughs> โอ้ยเนาะ โยเนาะมาแต่เก่าไปเห็นตั้งเทออยู่มาบัดนี้ไม้กองสะกองทรายอยู่ เป็นแนวใดวะผู้บ่าวไทยเรามาเอาดีโลไปชักบัดนี้เนาะวะ
เพิ่นบ่ได้มาเอา
เอ่ออันนี้นี่คือสิพากันมั่งไปให้ไปนะแล้วก็เพราะว่าเฮือนใหม่ก็แล้วแล้ว
โดย โดย
อืม
แต่แล้วก็ยังบ่แล้วไม่เสร็จเลยยังช่อยพอแล้วไม่เสร็จเลย
เป็นอะไรเป็นอะไรตัวใดยังบ่พอบัดนี่
ยังไม่เสร็จนั่นแหละแต่ว่าจ้างครบแล้วแต่ยังบ่ได้ต่อแต่ยังบ่ได้จ้างก็ยังบ่มีเงินเนาะ
เอออ่าใส่ใส่ใส่นั่นผา
โดยแม่นเลยอยู่คนละก็บกคนละ
ถ้าถ้ายังจ้างสร้าง
โดย
อืม
ถ้าไม่เหี่ยวก่อนทำห้าม
ถ้าไม่เหี่ยวไม่หาวก่อนเพิ่นว่า
โดย
อ่า
แต่มันครบไปแหละแต่อีกประมาณเดือนหนึ่งเดือนสองว่าจะให้เขาแอมหาอย่าง
อืม
ถ้ามีเงินนะว่าทำบุญถ้ามีเงินเนาะ
ว่าแล้วเป็นหยังก็ว่าถ้าเดือนหนึ่งเดือนสองสิเฮ็ดเศรษฐกิจอิหยังบาดนี่ฮะ
<laughs> คิดที่ใจไหวเลยจะไม่แอบเพื่อนแหละ
<laughs> โยเนาะเฮ็ดเศรษฐกิจหยังเดือนหนึ่งเดือนสองจังสิว่ามีเงินเนาะ <laughs> เอ
นะ แล้วแล้วเนาะ เออ ยันว่ามีมีเงินก็ได้จ่ายบ่มีเลยก็โยกไปก่อนนั่นแหละเนาะ
อ อืมโดยโดยนั่นละพ่อพี่น้องเอ้ยถือว่าโดนพอสมควรบ่ได้เข้ามาเยี่ยมมายามทางสาวเพลงเพิ่นเข้ามามื้อนี้รถเห็นเฮือนเห็นซ่านเพิ่นมาก
อืมหาประทานเนาะ เนาะ
โอ้ยเนาะตกใจเบิดแสดงว่า เฮือนนี่มากออกเลยสิไปเฮ็ดเป็นเถียงนา
โดย
โอ้ คือเถียงไงเถียงนาอยู่พุ่นก็อ่าพีพังหมดแล้ว
โดย โดย
อ่าว่าแต่น้องๆเพิ่นไปใช้เบิดสำเร็จลูกเจ้านะ
ไปเฮือนป้าเพิ่นบ่ได้
อ่าไปเฮือนสาวแดง
แสดงโดย
สาวแดงสาวแตงเนาะโอ้ย
เจ้าแดง
เว้าก็จะผิดๆถึกๆพากันไปลิ้นว่าซั่นซะ
เจ้าแดง แม่
อ่าเป็นจังได๋ทางเพิ่น ช่วงนี้เรื่องข้าวเรื่องน้ำเพิ่นนี่คือเก่าแล้วเนาะ
โดยแม่นคือเก่าแล้วก็กินไปเรื่อยๆจนทำมันหมดพุ่นแหละ
อ่า ปี คือปีนี้นี่เฮ็ดนำกันบ่ปีนี้
โดยแม่เอื้อยก็เฮ็ดงานอยู่บ้านคำน้อยก็แบ่งกันผู้ละสิบชอบเนาะอยู่พุ่น
เออ เอออยู่พุ่นก็เฮ็ดอยู่พี่ก็เฮ็ด
โดยเฮ็ดอยู่พี่หั้นก็ได้ก็ทำเว้าหั่นแหละ
เออ เออ
สี่สิบหั่นแหละ
โดยโดยนั่นล่ะ
แต่กินเป็นดำหมดเป็นสิบชอบอะนะก็ยังบ่หลายหรอกยัง
อืม
เอ่อสิจักสิฮอดเดือนใดแหละยังบ่รู้นะ ก็บ่
อืม
พ้นเนาะ
นั่นล่ะพ่อพี่น้องเอ้ย
กิน
คือทางให้ทางหน้าเจ้าเพิ่นก็หับปีนี้นี่ได้หลาย หลายกว่าปีแต่เก่าเนาะเจ้าเนาะ ครับแต่ว่าเรื่องเว้ากันนี่ยันเป็นไปบ่ได้แล้วบัดนี้กลายเดือนสิบสองละ
แม่นนะ
อ่ามิดอิมซิมเลยบัดนี้ สาวเพลงว่าสิได้ผ้าห่มกาคนก็บ่ได้ซับ
<laughs>
<laughs> เออ
ยังบ่เป็นหยังเนาะอะไรก็อยู่
บ่ได้ผ้าห่มกาคนก็เอาผ้าห่มกาแขวเนาะ
<laughs>
<laughs>
อะไรอย่าแล้วเนาะอยู่ได
เพราะว่ามันอ่าจังไดเบิดคิวเพิ่นละบัดนี้เบิดเวลาแหละ <laughs> อ่าว่าแต่รถไถใหม่เพิ่นเอาไปทางไหนมื้อนี้คือบ่เห็น
เพิ่นออกไปแก่ไม้ลงเตาเพิ่นนั่นแหละ
อืม โอ้ผู้ใดเป็น
จกถ่านจกเตาก็หาก็จกว่านนี่กับมื้อนี้จกก็หมดแล้วสองเตาแล้วก็
อืม
นั่นก็ไป
จังได้เฮ็ดเฮ็ดขายบ่สอบเท่าไหร่อะนะ
เฮ็ดขายอะไรเขาตอนนี้เขาก็ เขาเอาไปแล้วเช้าสอบแล้วเหลือแค่สิบ
เออ
สิบเอ็ดสอบไปเจอเขา
เออขายขายสอบเท่าไหร่
สอบสามสิบเขาขาย
สอบสามสิบอื
โดย
ม
เขาเอาไปเช้าสอบเขาจ่ายเงินละหกแสนแล้วก็ยังเหลือสิบเอ็ดสอบอันนั้น
อืมเฉพาะ
หาสอบอะไรแต่หาสอบมาเขาเอาแล้ว
อ่าเพราะว่า ท่านท่านเป็นราคาพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหากำลังเป็นปีนี้แหละอ่าเริ่มหนักๆขึ้นเนาะเพราะว่า
โดยแม่ นี่ก็ทางบ้านนำผู้ใดมาเอาทางบ้านโนนแยงมาเอาฐานทำสอบสามสิบนี่แหละ
อ่า เพราะว่าแต่
ขายให้พี่น้องเองแหละ
เพราะว่าแต่ก่อนน่ะมีแต่สอบสิบแปดสอบเช้าเนาะสอบเช้าถือว่าแพงช่วงนะ
โดย โดย
เดี๋ยวนี้เช้าห้าสามสิบสามสิบห้าได้พ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าตัวเพราะว่า บัตรสอบแดงสอบยืดได้เคยใส่บ่แบบสอบยืดสอบเขียวนะสอบเขียวน้อยยืดยืดนะ
อืมบ่เคยใช้
บ่เคยใส่บ่เคยขายเนาะว่าแล้วก็ได้
มีแต่ชอบไปสิโดยมีแต่ขาย
อืม คืออ่าทานตอนนี้นี่ถือว่าขายไปแล้วเอาเงินมาใช้แล้วแต่ว่าทานยังทันได้เอาไป
ลายเพิ่น ไล่ ชอบตกคันคันชีพชอบก็สามแสนเนาะชอบมันสามสิบเลยก็สาวสอบก็หกแสนหกแสนแล้วยังเหลือสิบเอ็ดสอบเลยนี่ยังยังไม่ได้ขายอย่างสิบเอ็ดสอบ
อ่า อืม โดย
ยังเหลือก็ห้า
ยังยังชีวิตสอบใครอยากได้แม่นเผามาเอาเนาะตอนนี้แต่ว่าซ่านี่แม่นเบิดมูค่าบ่พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าโตคือเอ่อเฮ็ดเป็นเอ่อเศรษฐกิจเลยช่วงนี้เนาะ
โดย
คือมื้อนี้เป็นยังไงคือบ่ได้ไปลงเตาน้ำเพิ่น
อืมเขาหากระจกมานี่เนาะก็คนืละมือใหม่โดยเขาลูกมือเออ
อ ม คือเฮ็ดนำกันบ่
พ่อเหตุเขาก็ชื่อว่าชื่อต่อลำเผินกับแม่เนาะชื่อชื่อต่อลำเผินชื่อสอบเช้าเนาะเขามาขายเอาสอบสามสิบอ่า
อืม อืม อื ม
เขาก็บ่ได้กินน้ำลายลายน้ำมันหลดน้ำมันลาก็อยู่น้ำเฮาเนาะ
อ๋อคืออ่าว่าแล้วก็คือสาวเพลงนี่เอารถให้พ่อไปแก้ไม้
โดยแม่
อ่าทั้งพ่อนี่มีแต่ว่าไปตัดไม้มาลงเตาแล้วก็จูด
โดยแม่
อ่า แล้วสาวเพลงเพิ่นซื้อต่อสอบสามพันแล้วมาขายสอบสามสิบ
โดย โดย
รับมาขายว่าซั่นซะอ่ากินกำไรเด็กน้อยเล็กๆน้อยๆเออว่าแต่ร้านค้าจะได้เป็นจังไดป่านนี้คือบ่เห็นหอยแล้วมื้อนี้
อืม กินเล็กๆน้อยๆก็อย่ามันเนาะให้ได้ครอบครัวเองเนาะ ก็บ่ได้ฮ้อยก้านเมื่อย
อืมมันบ่เป็นตาได้บ่เล่นได้
อืมมันก็ก็ว่าได้ก็ได้อยู่เลยมันบ่มีเวลาเนาะไปบัญชีเฮาก็ไปเรื่อยๆเนาะ
อืม อืม
บางเทื่อก็ออกหน้าดิแต่ก็บ่ได้ขายที่เครื่องหั้นน่ะออกเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่น
อืมเผลอๆผัดอ่าบ่ได้ขายดุบัด
เทื่อก็เฮ็ดสวนเฮ็ดสวนบักพริกออกไปโหยบักพริกนะช่องสวนสามสวนเฮ็ดก็บ่มีเวลาเนาะ
อืม ปลูกหลายปานนั้นผู้เจ้าก็
ปลูกช่องสวน
อืม
สวนหนึ่งก็เป็นดอกแล้วยังแต่สวนหนึ่งฮะก็ขึ้นชำนี่เอง
ปลูก เศรษฐกิจคือตอนนี้นี่ปลูกหมักอันพริกขาย
บักพริก สวน ก็ขายก็บ่ได้ขายพอได้กินพอได้อยู่พอได้เก็บนั่นแหละ
เป็นหยัง อืมเอาง่ายๆพอพอบ่ได้ซื้ออ่า
สวนหนึ่งก็เป็นมา โดยแม่ สวนหนึ่งก็กำลังเป็นดอกเนาะแบบพี่แหละเพียงพี่แหละ
โดย อ่า
สวนน่ะก็ยังแต่สวนหนึ่งอ่ะ
ดกอยู่บ่ดกอยู่บ่ดกอยู่บ่ดกนะ
อ่าฮะ ก็มันเป็นมากขนาดก็ดกอะไรเนาะปิดเป็น้หาบพอแหละ
โอ
แล้วน่ะชวนเก่าโดยแม่
อ่าส่วนหนึ่งอันใด
ขนาดชวนโตก็
อ๋อ
ห้ากะมืดบงบงใดเลยแหละก็ชวนที่ว่าเฮ็ดปีกายเนี่ยห้ากะมืดบงเดือนสิบสองก็แหละก่อนห่างค่ะ
อืม
อ่าปิดเทืออาทิตย์หนึ่งปิดเทือละหาไปขายทงสิบพันทงเช้าพันไปขายให้กับบ้านแล้วก็บ่พอคนเนาะ
อืม โดย
เฮ็ดชวนเดียวค่ะดกหมูพริกค่ะพริก
อ่าแสดงว่า
พันน้อยนั่นเด้
คือสาวเพลงเพิ่นนี่ปลูกหมักพริกดกอ่า
อืม ลกปลูก
พอแล้วกันเนาะอ่าช่วงนี้บ่เวียดเฮ็ดชวนอยู่
ปลูกกับ ปลูกกับแม่
ยืมตัวไปปลูกให้หน่อยเด้อจักมือหนึ่ง
<laughs> ปลูกปลูกกับแม่นะ
อ่า
อากาศจะคุ้มมาได้เบี้ยมันแม่นเอาอันนั้นไหน
อืม
มันแม่นเอาเบี้ยมันเอาแบบก้าในมันสิคุ้มมันออกเดี๋ยวนี้มันบ่เบามันออกกันเต็มคุ้มไผมันปีแต่เพียงนี้แหละ
อืม
มันใหญ่แล้วจะได้ก็ลกเบี้ยมันได้ไปปลูกสวนใหม่นะไปจันเอาเบี้ยมันขยายขยายนะ
อืม คืออ่าพอแล้วก็ คุมอ่าส่วนแรกนี่เฮากล้าในใส่คุมเลย
โดยแม่น
อ่าบัดส่วนที่สองแม่นมาดึงเอาเบี้ยในเอ่อส่วนตัวแรกไปปลูก โอ
โดยอัน้ มันที่แรกอันปลูกสวนก่อนหันปลูกเป็นเบี้ยเนาะ
อืม
ปลูกลกมาหว่านใช้เป็นมาว่าหว่านในมันใช้เฮ็ดเป็นขนาดนั่นน่ะแต่เบี้ยมันใหญ่ใช่ไหมแต่ลกลกแล้วไปไปขุดคุ้มแล้วก็
อืม
จ้ำชาจิ้มชาแหละคุ้มหนึ่งชามชามต้นชามต้นนั่นน่ะมันมันใหญ่มันก็เป็นแบบเป็นดอกแล้วสวนอยู่นะค่ะแต่ยังสวนโตปลูกกำลังนี่กล้าใช้คุ้มแล้วก็มันก็เบี้ยมันยาวซำนี้แล้วเบี้ยมันที่ได้ลุกไปข้ยายปลูกสวนใหม่แล้วค่ะมีสวนนะนะ
อืม โอ ปอ
มันเถอะเขา
ฟังว่านี่เฮ็ดมีแต่ชวนพริกเลย
เออแม่มันเถอะกับเขามาขอซื้อเบี้ยมาแล้วก็ขายเขาเล็กน้อยนะมันเถอะ
อืม อืมคือแต่กี้จะไปเอาในมันมาได้จ้ะ
เขาซื้อ นายปลูกเองค่ะแหละ
อืมคือว่าแล้วก็ซื้อหมักพริกเพิ่นมากินแล้วก็เอาในมันไปปลูกปลูกแล้วก็อ่า
โดยแม่ ดกมันเป็นหมากอะ
มันมันเป็นหมากดกแล้วก็ต่อเลย
โดยแม่ต่อเลยปลูกคู่ปีเลยนะว่าก็พอได้เล็มบ่ได้
โอ้
พอได้แก้ไขบ่ได้ชื่อนะฮะก็หมดบงได้ได้ก็ไปซื้อพริกช่องเถื่อนี่แหละไปซื้อ
เดี๋ยว พอแล้วก็คืออ่าทั้งกินแน่ลายแล้วก็ขายน้ำ
โดย ขายหลายกว่ากิน
โอ้กินหลายบ่ได้เนาะ
<laughs> มันละ
บ่คือหมักหมูหมักแตงแน่เนาะ
เออแม่
<laughs> เออ
กินกับบ่หมดนะปิดทงหนึ่งก็เป็นเดือนก็บ่หมดมันเน่าไปนำมากินบ่ทันเด้
แม่ เพราะว่าคือเอ่อสาวเพลงคันว่านั่นแหละเทื่อละหาบ
มันเลยเน่า จะหาแท้แล้วมันปีอืม
หาบก็หาบบ่แม่นหาบ ถังใช่บ่จัก
ห้ามบอกขู่เบอร์ที่หกเขาแล้วปิดเตอ้เถื่อค่ะ
โอ คุดำหน่วยใหญ่นะพ่อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแม่น
อ้าโธ่
เบิ่งหาหมักพริกว่าว่าหมักพริกแก หมักพริกด้วงนะพริกขาวๆพริกบ่งค่ะก็ห่อแต่ก็หมักพริก
อืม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 
ขี้หนูอะไรพริกเออเป็นจุ่มมันหมากอะโอ้ยบ่ว่าบ่อยากเป็นเมื่อยปิดพุ่นแหละ ก็ต้นหนึ่งค่ะมันดกเลยล้อไหนผู้ใดมาจนย่องจนจนจนเขาสะอ้อนบ่าอามาที่ใช้หกพริกนี่คือดกแท้ๆว่ะเขาเขาจนขอหมากมันไปกา
โดย ปอโธ่ โดย
ก็ให้เขาน้ำเนาะเลยเขาเขาบ่มีเลยเขาขอก็ให้
ปอ โธ่ เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
บิดปิดใช่เขา
คือสวนนี่ก็ใหญ่เติบอยู่บ่จ๊ะ
ชวนหนึ่งร้อยปลาย
ร้อยปลายต้น
เอออันนั้นร้อยไปคุ้ม
ปอ ร้อยปลายคุ้ม
ร้อยห้าสิบหกสิบผลที่เขาสองร้อยผู้ชวนน่ะ
โอ้แสดงว่าให้หน้าหนึ่งเลย
โดยแม่น
โอ้โธ่
สองชวนน่ะก็ตกดูช่องร้อยปลายแหละ
แสดงว่าเจ้าบ่ต้องเฮ็ดหยังเลย
อ่ะคือดู โคตรชวนหนึ่งอ่ะสิบปลายหาบมันเถอะก็สิบฉันเถอะก็เช้ามันใหญ่จนน่ะก็เช้าเช้าหาบไปแล้วชวนเดียวค่ะ
อืม ฟังเว้านี่เจ้าบ่ต้องเห็นหยังเลยเจ้าปลูกพริกขายเลย
เลยไปบวกก็ได้ขายนี่แหละปีเนาะ
ขายส่งต่างประเทศเลยบ่ต้องสน
เพราะว่ามันจะขายราคามันก็บ่พอคนพริกเขางามเลย
เอ อ
พริกเขาบ้งแต่
พอแล้วก็เอาง่ายแบบหมักพริกขาวเนาะแบบอ่ากินกับ
แม่นพริกมัน
เฟอกินกับหยังบ่โอ้ยเข้าท่า
แม่นเออพริกนั่นแหละเออเขาขายพริกนั่นแหละเขาปลูกค่ะ
อื มอืมอืมอืม
เขามาเอาฮอดถึงหน้าเลยนะโลหนึ่งสามสิบสี่สิบขายอย่างปีนี้ค่ะ
ปอ ปอ
แต่ตกชัวขายกันไรเป็น
คือคือ คือปีนี้เนี่ยหางเริ่มออกดอกอ่าจักหน่อยนี่
บอกเป็นหมากแล้วก็ชวนก่อนค่ะ
โอ
กำลัง้เป็นหมากอะไรกำลังเป็นหมากแล้วจะเราจะป้าแล้วเนี่ย
ฟังว่านี่อีกอ่ะทิศ
อีกชเดือนหนึ่งชเดือนได้กินแล้ว
โอ
ป้ลูกชวนตัวหาชวนก่อนนะ
พอแล้วว่าอันหมักพริกเบิดนี่พอมาเยี่ยมอยู่ไอ้ฉันเนาะ
ก็ก็พอได้เกียก็พอได้ปิดไทยนะค่ะมันเดือนของประมาณ
โดย
อีกช่วงเดือนหนึ่งช่วงเดือนนะได้กิน
อืมคือฟังเพิ่นเว้านี่
มาเล็กๆปลูก
อ่าหมักพริกนี่ปลูกง่ายสำหรับเพิ่นเพราะว่า
ปลูกง่าย
ฟังเว้านี่เอาเป็นหาบบัดใดก็ได้
ก็คือเป็นหาบแท้ได้ก็ชวนชวนเก่านะก็เป็นหาบสองหาบ
เออ
ปิดเท่านั้นเป็นปิดแต่เถื่อหานทิศหนึ่งปิดเถื่อหนึ่งได้ก็ยังได้เป็นหาบมาบ่ได้
พอ
มันเลิกอะเขาปิดขายมันเถอะบ่มีเงินก็เล่มมันเป็นหาบไปไปขายหลักจามเถอะเขามาเอาหอด
อื ม
อันนั้นนะเขาไม่ค่าเขาชื่อหยกเลยนะแบบว่าโลหนึ่งสี่สิบสามสิบมันนะเขามาเอาบัตรเดียวเลย
โอ้โตเนาะว่าพี่น้องเอ้ย
เขาขายหยกเลยขายเป็นโลเลย
อืม
ขายเป็นทงเขาเขาว่าขายตกไปนี่เขาได้ที่เขาช่องล้านไม่ใช่จ้าขายผิดค่ะอ่าขายได้แบบว่าขายบ่ได้เป็นนั่นน่ะเนาะโดนๆเหมือนเดิมกันเนาะ
โดย โดย
เขามาเอาค่ะ
พอแล้วก็อ่าเฮาปิดรอบหนึ่งประมาณบ่าประมาณประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แม่นได้ปิดอีกหมักพริกนี่เนาะ
หาบ โดยแม่นชุกไว้หมากมันหมากเลย
อ่า พอแล้วเดือนหนึ่ง
อืมเดือน
เจ้าเก็บเดือนละหาบนี่ คิดว่าเดือนหนึ่งนี่บ่อยู่แล้วล้านหนึ่ง
ไม่ เดือนหนึ่งมันก็เพื่อชอบดูปิดทำ เดือนหนึ่งค่ะปิดสี่ห้ารอบไปแล้ว
<laughs> สี่หารอบบ่แม่นน้อยๆได้บ่พี่น้องเอ้ย
ปิดอ่ะ เออ คือคือมันเถอะกะ
สี่หารอบก็สี่หาหาบบัดนี้บัดปิดมายิบมาย่อยเทื่อน้อยอีกเนาะ
อืม โดยแม่น
ปา
แบบเวียนกินน่ะแบบให้พี่พี่น้องแน่เนาะแต่ว่าจะว่าให้พี่น้องบ่ได้ไล่เลยเขาเขาว่าขายอ่ะโอ้ยได้เป็นล้านเลยให้พี่น้องกินน่ะ
ดโต อืม โอ้ย อ่าฟังเว้าแล้วก็เดือนละล้านนี่บ่อยู่ได้พ่อพี่น้องเอ้ยขายมักพริกนี่
คือไผผู้ดีผู้นั้นแหละ เออแม่น ขายที่หนึ่งอ่ะก็ได้โลสามสิบสี่สิบขายหนึ่งตกอยู่
อ่า
อันนั้นที่ว่าคู่หนึ่งมันได้แล้วก็ที่เขาแล้วก็สองแสนเฉพาะโคหนึ่งโลมันแพงก็พริกมันเอิดไปนี้
อืม แม่นแม่น อ่ามันหยังก็แพงเพราะว่าโลหนึ่งนี่มันสามสี่สิบพัน
โดยแม่ เพราะปีนี้ว่าเขาปลูกเองเห็นบอกคุมนั่นก็ออกไปปลูกอยู่แคมป์น้ำช่องโคนสามสวนเขาไปปลูกปีกายปีที่เขาไม่ได้ปลูกหลายปีมีแต่ชุมเฮาปลูกเด้เขาแบบมาขอชื่อแซวๆอยู่
อืม อืม อ่าปีปีนี้ต้องทำใจเนาะปีนี้ยันมีคู่แข่งอยู่ปีนี้
คน ใช่ ว่าเดี๋ยวเขาปลูกกันมันบ่เป็นมันตายมันก็มีนะเป็นน้ำมือเขาเขาปลูกมือคนได้มือห่อนมือหยังเขาก็บ่เป็นนะ
เอ่ อ โอ้เบิ่งนี่ได้หยังจักว่ามือฮอดนี่
เอาไปว่า <laughs> ปลูกอยู่จะน่ะปลูกแล้วสังสังเกตว่าปลูกเฮาเฮากล้านี่เนาะเฮากล้าเลย
<laughs>
มันจะออกออกแล้วมันจะ บ่ใหญ่บ่หยังมันซ้ำเก่าไปบ่ได้ก็ซ้ำเก่าแล้วแบบมือเฮาฮ้อนอิหยังแบบ
เอ่อ ว่าแล้วก็ ถ้าว่าผู้ใดมือฮ้อนนี่ปลูกมันสิเป็นเบี้ยเป็นเบี้ยแบบอ่าเป็นเพี้ยนะเป็นเพี้ยใบกูดใบหยังเลยก็ตาย
มันตาย โดยแม่น แม่นเออมันบ่ใหญ่นี่บัดเฮาจูเฮาปลูกกับ
อ่า
แม่เฮาว่าเป็นอู่ได้ปลูกกับพี่
เออ
เดี๋ยวนี้ฮะเบี้ยมันซ้ำนี่แล้วนี่ยังบ่มีไผขอซื้อดอกถ้ามีก็ขอซื้อก็สิขายนะเบี้ยมันเต็มคุ้มเต็มไผเต็มคุ้มหมดคุ้มมันใหญ่คุ้มจนนี่เนาะคุ้มเนาะมันเต็มเลยนะ
เออ อ่าอ่า ปา ว่าแล้วก็คุมหนึ่งนี่ซ้ำ
คุ้มหนึ่งเป็นห้าหกกิบพู้นแหล้วเบี้ยว่าเถอะมันหลาย
อืม แบบอ่าว่าแล้วก็คุมคุมหนึ่งต่อหมากนะว่าแล้วก็บิดบิดบิดเลย
อืมเออแม่ โดยแม่ มันออกโหลดเต็มคุ้มไผมันแบบพอได้ก็เห็นก็ช้อนเบี้ยพริกเดี๋ยวนี้ค่ะพอได้ก็ขายให้เด้อพอนั้นก็เห็นขายให้เด้อ
อ๋อเจ้า เออ เออ
จักจะได้ขายให้ผู้บ่แล้วมันเถื่อก็เฮ็ดชวนอีกก็บ่จักขี้คร้านแล้วช้องชวนแล้วก็พอแห้งแล้วโหด
เพราะว่าหาบเนาะอ่า
นะ โดยบ่ไว้น้ำพ่อแม่
บ่ไหวน้ำถ้าว่าน้ำบกลงจักหน่อยนี่แม่นแห้งไก่
ป้า
ปะเลย
อืม
ปะ
มันก็บ่ตายเลยค่ะป้าเดือนหาในสิป้าแล้วก็ถ้ากินหมากมันอย่างเดียวนะ
โอ้ บ่แรก
ป้าเดือนสี่เดือนห้าเลยป้าแล้ว
ก็ว่า คืออ่านี่นี่หมักพริกนี่เฮาบ่ามือหดนะสองสามมือหดเทื่อหนึงถ้าว่าใหญ่ขึ้นไปแล้วก็ทิศหนึงต่อเทื่อ
อืม โดยแม่
อ่ามันก็สิเบาอยู่ถ้าว่าปลูกหมักหมูนี่ต้อง จังใดคู่มือ
เออปลูกหมูหมูบ่ไหว
<laughs> เคยลองอยู่บ่เคยลองอยู่บ่
<laughs> บ่บ่เคยลอง
เอ่ อยังบ่เคยลองปลูกเบิ่ง
เห็นเขาปลูกแล้วก็พอแห้งมันเมื่อยตั้งแล้วมันหดกูเมื่อบ่หมูบ่
อืม โดยนักหน่วงอยู่ได้ซะเนาะ
เด้อ
เพราะว่า
ปลูกพริกแบบมันง่ายกว่าปลูกบักโม่บักแตงง่าย
อืม บัดปลูกหมักหมูผัดอ่าแซ่บแล้วบาดนี่หวานครับ
มันแซ่บแซ่บกับเมื่อยโหด <laughs> บ่มีน้ำน้ำไก่เนาะบ่คือเฮามีใดมีเป็นอันใดมีกะ
<laughs> เออ โดยโดย
มันน้ำในโปมน้ำมันดูดขึ้นที่ภายบากเลยนะ
อื ม
มีท่อมีหยังค่ะ สบายค่ะปลูก
นั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
ง่ายปลูกพริกเอ้า
ปลูกหมกพริกอ่าแต่ว่าต้องระวังแบ้ได้เนาะอ่าแบ้นี่มักแท้ๆได้
มันน่ะเออแม่โอ้ยอันนี้มันเข้าบ่ได้ดอกครัวบ่ติทีนะเฮ้ยเขาเอิบน้ำอีก
อ่า โดยคือ
เป็นปีเฮ็ด
เศรษฐกิจหมักพริกว่าซั่นซะ
พอได้กินพอได้แก้ไขปลูกอะ
อืม บัดนี้บ่ต้องเว้าเรื่องไปไทยบัดนี้เนาะมีแต่ว่า
อืม บ่ได้ไปไปไทยกันเนาะวาสนาบ่ฮอดไทยนั่นแหละเฮา
ปลูกหมักพริกขายเลย อ่าว่าสิได้เป็นสะใภ้ทั้งไทยก็แล้วจ้อยช้ำเจ้า
<laughs> บ่ได้ไปในกยาแหละ
โอ้ยเนาะอาวสานตอนท้ายพ่อพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เป็นก็อยู่ที่แล้วบัดนี้ค่ะ
อ่า ตอนแรกคิดว่าเดือนสิบสองที่ได้ไอ้เกียมมามุกมาห่ออยู่
อ่า
ผิดหวังครับบัดนี้เนาะ
จั่งใดเพิ่นก็ บ่เปิดหน้าจะเฮ็ดจั่งใดเนาะเปิดแค่ครั้งเดียวเพิ่นก็
อื ม
บ่บ่เรื่องอายุเรื่องงานก็คือว่าคือน้องเว้าแหล้วเนาะเพิ่นก็
โดย
หาก็บอกเนาะบ่เคยถามมาอยู่เพิ่นก็บ่บอก
อ่า สรุปว่าอ่าอดห่อเนาะบัดนี้โอ้ย <laughs> อันนี้ก็เว่าหยอกกันไป
บ่เป็นหยังเนาะก็อยู่ซี้แหละ
คือเรื่องผู้บ่าวเพิ่นผัดมาบอกน้ำหลัง บัดชาวเพลงก็มา อุกใจที่หลังบาดนี้
แต่ว่าก็ว่า
คิดอำลำอำลำ
บอกที่แรกก็ว่าเออคนเท่านี้เท่านั้นก็ ก็คือก็สิท้อยอยู่แล้วเนาะว่าเพิ่นเพิ่นก็หาก็เพิ่งว่าว่าตอนที่เพิ่นสิออกมาขอนั่นแหละน้องถามอายุเพิ่นก็
อืม อืม
เมื่อก่อนน้องก็ถามเพิ่นว่า เรื่องอายุบ่สำคัญว่ะถ้าเห็นบัดเดียวเพิ่นก็ว่าบ่ซี้นะตอนที่ว่าลมกันทีแรกนั่นแหละเพิ่นว่า
อ่า โอ้ยเนาะ พังพังเจ้าเว้าคือเศร้าแท้มาฮอดเรื่องผู้บ่าวนี่คือเศร้าคือหมองแท้
เอ้าจบแล้วก็จบไปเนาะสิได้บ่
<laughs> เจ้าคิดหลายว่าพังเว้าคือแบบ
บ่ได้คิดแหละ
เศร้าๆหมองๆแท้เนาะ
อยากให้วันนี้มันก็คือว่าทำใจได้แหละที่ว่าเออ
เออ ทำใจได้หรอบ่ เออ
ก็มันบ่ได้
โอ้ยเนาะบ่ได้แต่งเพลงให้สาวเพลงก่อนเนาะ <laughs> บ่แล้วหัวเนาะ
ทำใจได้แล้ววันนี้สบายแล้ววันนี้
โดยสบายแล้วเนาะคือเมื่อตอนแรกจะว่านอนให้มุกผ้าห่มสามมื้อพุ่นบ่ยัก
บ่ได้บ่ได้หายได้ ไปเจออยู่เออเขาเอ้า
<laughs>
นี่ได้เป็นมาแล้วที่เฮ็ดจังไดเนาะมันก็
ยันว่าเนาะอ่านอนให้ตุ้มผ้าห่มอยู่
เชื่อมันน่าเฉยแหละบ่แล้วจะเป็นบ่ได้เป็นบ้า <laughs> จะมาโดนไทยแล้วเราโดนผู้บ่าวไทยสิเด้อเลิกกับผู้บ่าวไทยมาชี้หายตะปอกตะโปจะบ่
ยันว่าเนาะ
บ่
เฮ้ยเนาะ
บ่ได้กินข้าว <laughs> บ่สิหายโดนผู้บ่าวเนาะ
เขาวได้กินอยู่บ่ยันว่าเลิกก็เพราะว่าบ่กินข้าวอีกสามมื้อนี่
เออ ว่าได้กินแต่ข้าวเนาะ ได้กินแต่ข้าวเนาะ
<laughs>
เลิกก็เลิกเลยจ้ะบุญวาสนาเฮาบ่ฮอดเขาเขาก็บ่ฮอดเฮาเนาะซำนั้น
เออ ก็อยากมีบุญวาสนาฮอดเพิ่นอยู่บ่
ก็อยากมีอยู่แต่ว่าเป็นไปบ่ได้ดอก
ฮะ เนาะ
เป็นไปบ่ได้เรื่องโยก๊ว่าซั่น
อิ วเนาะ
คันว่าสิ
เว้ามาเห็นสาวเพลงปวดหัว
คันว่าสิเอาก็อยากเอาอยู่แต่ว่าเฮ็ดเอาก็มาก็ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดแบบเฮ็ดแบบอีกอย่างดำไร่ดำน้ำบ่ได้สิเอาสิสิเอามาแบบใดเนาะ
อืม โดย
คือคือคือเว้าใส่น้องมาว่าเออ เฮ็ดนาบ่ได้ก็มีเงินจ่ายมีเงินเดือนโอ้ยเงินเดือนมันสิพอกินบ่ข้าวกินก็อึดคือบ่ซี่เนาะ
โดยโดยเอาเพราะว่ากันไปเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพราะว่า
มันบ่ได้พอได้เดือนละหมื่นหั่น เออ บัด
คือเว้านั่นละ
บัดนี้แบบนับมื้อเฮาสิแก่ไปมื้อหน้าแม่นบ่เนาะมันแม่นเฮาสิหนุ่มไปมื้อหน้าเจ้าก็แก่ไปมื้อหน้าเนาะสิถ้าสิกินเงินเดือนบ่ได้เฮ็ดหยังป้าโธ่เพิ่น
โดย
เพิ่นว่าใจน้องว่าถึกก่อนแล้วเพิ่นว่าว่าเออ อ้ายมีทั้งอันนั้นบ้านก็อ้ายก็ขายไปแล้วว่ะ สี่
อืม
สี่แสนบาทเพิ่นว่าว่ะกับ
โดย
กับห้าหมื่นบ่เพิ่นว่าว่าซี่แหละที่ว่าว่าซี่น้องน้องก็จำบ่ได้เนาะจักว่าหยังน่ะ
เออ
พิมพ์มาแหละเนาะ
แต่แต่แต่ว่ายังติดต่อหากันอยู่บ่
บ่บ่ติดต่อนำเดี๋ยวนี้ก็เพิ่นเพิ่นพิมพ์มาบอกหั้นแหละ
เออ โดย
น้องก็ว่าเออแล้วแต่อ้ายแล้วอยากขายก็ขายน้องบอก
เออ
เพิ่นว่ารถไปตามรถว่าเขาหาขับ ขับรถมาตามเพิ่นเพิ่นว่าว่าซี่เนาะ
เออ
อ้าวเป็นหยังแล้วบัดนี้รถเพิ่นไปตามรถจักรเขาต่อแล้วเขาปรับไหม ปรับไหมบ่ฮู้ว่าจักเท่าไหร่บ่ฮู้ปรับไหมตำรวจจังกักรถเพิ่นไว้ก็รถเก๋งนั่นแหละ
อืม โดย อ้าวเนาะบัดนี้
เออเพิ่นว่าว่าซั่นมาใช่ค่ะ
ฉันก็ได้นั่งรถเก๋งอะเนาะสาวเพลงเนาะโอ้ย <laughs>
เอา อืม โอ้ยบ่ได้นั่งแล้วก็อย่าดอกรถเก๋งอะนะ บ่ต้องนั่งมันก็อย่านั่งรถไถเด้อบ่
โดยโดยโดยโอ
นั่งรถไถได้พ้อต้องนั่งเลย
ยเนาะห้านค้าห้านขายเพิ่นก็บ่ขายซ้ำมื้อนี้คือคิดอยากเข้าอยู่เนาะ <sighs> สาวเพลงก็บ่ขายข้าวต้มขนมมาเลย
อืม
ว่าแต่เห็นตู้เย็นหุ่นเจ้ามีน้ำเย็นจักจอกอยู่จักนี่
เลยค่ะ บ่มีนะคันบ่มีกระตุกเพิ่นสิหายนะสิว่าหยัง้
<laughs> โอ ยเนาะพอหยอกเพิ่นซื่อๆดอกว่าไปดองเลย
ก็แต่ที่กินเองยังบ่มีดอก บ่ได้หายน้ำให้ก็บ่มีตุกน้ำ
อืม จ่อยสำเล็กเพิ่นมาได้อนี่เนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งฉันเผาอันจบคลิปก่อนข่อย
อืม
จ่อยบ่ต้าสิอุกอังมานุ่งในอีกแล้วเนาะ <laughs> อ่าโต
นี่
ว่าพี่น้องเอ้ย
อยู่กันนี่ก็
อ่าบ่แล้วก็สิซื้อหมักพริกนำเด้อสาวเพลงเด้อ
เออถ้ามันเป็นหมาพุ่นแหล้วเนาะ
สิ สิซื้อล่วงหน้าเด้อจำจำช่วยกันแน่เนาะ
<laughs>
<laughs> อ่าสิซื้อซอยสาวพันก่อนว่าพี่น้องเอ้ยเอาเนาะ ให้เป็นหมากไว้ๆเด้อเนาะ
โดยขอบคุณขอบใจหลายๆเด้ออยู่ดีมีแฮง
<laughs> แบ่งปันกันโดย อันนี้คือชื่อดวงหน้าได้ <laughs> โดยว่าแล้วก็แบ่งปันน้ำจิตน้ำใจกันนั่นละเนาะโดยเอากันสั้นคือใช่ขอตัวเดินทางกลับด้วยสาวเพลงเด้อโดยเอาสบายดีสบายดีเนาะไปว่าพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่ามันก็ใกล้สิค่ำแล้วได้
โดย โดย โดย
อ่าเมื่อผัดอ่า โหดทั่วโหดสวนอีกบอต้าเพิ่นก็จะว่ามีเวียกเฮ็ดอยู่ประจักทางบ้านทางเฮือนพุ่นก็ได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาก็คือสิประมาณนี้เนาะจังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณ อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนที่เขามากดติดตามรับชมคลิปแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาคลิปของบ่เวียดไป แต่นี่ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสู่คนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดขอให้ได้อ่าดังใจมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเนาะท้ายนี้บ่เวียดเองคือขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย